นี่เป็นฝรั่งพันธุ์ม่วงจักรพรรดิครับ เป็นฝรั่งไส้แดงใบแดง เราจะปลูกในเข่งนะครับ โดยการผสมดินปลูก โดยใช้อัตราส่วนเลยนะครับ ก็คือว่าดิน1ส่วนดินเก่า1ส่วนนะฮะ แล้วก็จะใช้ขี้ไก่ที่หมักไว้แล้ว เราใส่ถุงไว้แล้ว ขี้ไก่แกบนะครับ ใช้อัตราส่วนก็คือขี้ไก่แกบ1ส่วนกับดินเก่าผสมกัน1ส่วนแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วสำคัญเลยครับก็คือ ขั้นตอนต่อไปก็คือใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ SM นะฮะจุลินทรีย์ SM เนี่ยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับแล้วก็กันพวกเชื้อรา ได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เชื้อจุลินทรีย์พวกนี้ฮะมันไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในนี้ให้ย่อยกลายไปเป็นปุ๋ยได้ตลอดเวลาตราบใดที่ความชื้นเขา มันมีความเหมาะสมนะครับจุลินทรีย์พวกนี้ก็จะทำงานไปเรื่อยๆย่อยให้เป็นปุ๋ยไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะตราบใดที่เชื้อจุลินทรีย์กลุ่มนี้มันยังทำงานอยู่ ปลูกแบบนี้รับรองโตดีแน่นอนครับดูตัวอย่างด้านหลังได้เลยครับ ทำแบบเดียวกันเลย